ทุกคนตายแล้วมีเวลา1วินาที1นาทีเมมเต็มจ้ะทุกคน ต้องลบค่ะเอาเป็นว่าปิดท้ายอยากจะย้ำว่าอะไรรู้ไหมบาร์บีคิวรีสอร์ทเลิศมาก อร่อยตรงไหนรู้ป่ะน้ำจิ้มแต่ที่ชอบที่สุดคือน้ำจิ้มทุกน้ำจิ้มทำไมมันโคตรอร่อยอ่ะแต่ที่ชอบที่สุดสุดๆก็คือน้ำจิ้มแจ่วไม่เคยกินน้ำจิ้มแจ่ว ที่ร้านหมูกระทะอร่อยเท่าร้านนี้มาก่อนจะบอกให้ และก็ oyster น้ำมีทั้งชานมชาไต้หวันอะไรเขาเรียกว่าชาอะไรนะ brown sugar แล้วก็ที่สำคัญคือชาเขียวชามะลิเนี่ยอร่อยสุดโคตรแตงโมสุดเลิศนะฮะอุ้ยตายแล้วเวลาจะหมดแล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกนะว่าคุณภาพอาหารสะอาดมาก กินเข้าไปแล้วลื่นคออร่อยอยากให้ทุกคนมานะ เราบอกไว้นะเมมมันจะเต็มอ่ะตายแล้วเราได้แค่ EP สั้นๆนี้หรอจะลบอะไรก็ไม่ได้แล้วทุกคนทำยังไงดีอย่ารีบพูดนะเนี่ยน้ำจิ้มแจ่วเราชอบมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเราว่าอร่อยแล้วนะแซ่บจี๊ดเลยนะฮะน้ำจิ้มอันเนี้ยหมูกระทะก็โคตรอร่อยเราใส่กระเทียมเข้าไปเพื่อสุขภาพแต่น้ำจิ้มแจ่วฉันขอบอกเลิศมากทุกคนเอาจะตัดแล้วหรอ ไม่